การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ ผู้รับการประเมิน นางจิราภรณ์ บินยะแม ตำแหน่งครูวิทยฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านทุ่งมะปรัง อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล นางจิราภรณ์ บินยะแม เกิดเมื่อวันที่ 22 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2505 อายุ 58 ปี 5 เดือน ปีพุทธศักราช 2531 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต เอกการประถมศึกษา จากวิทยาลัยครูสงขลา อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา บรรจุรับราชการครูหนึ่งระดับหนึ่ง โรงเรียนบ้านเกาะยะระโตดนุ้ย วันที่ 5 ตุลาคม 2526 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ3 โรงเรียนบ้านตำมะลังเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดสตูล ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านทุ่งมะปรัง อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล รวมอายุราชการ 36 ปี 8 เดือน และดำรงตำแหน่งครูวิทยฐานะ ครูชำนาญการมาแล้ว 14 ปี 4 เดือน ชั่วโมงการปฏิบัติงานย้อนหลัง 5 ปีติดต่อกัน สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 รวมชั่วโมงการปฏิบัติงาน 6,609 ชั่วโมง การพัฒนาตนเองย้อนหลัง 5 ปี ปีการศึกษา 2558 ถึงปีการศึกษา 2562 เข้ารับการพัฒนาตามวิทยฐานะที่ขอ1หลักสูตรจำนวน 20 ชั่วโมงดังนี้ การพัฒนาบุคลากรด้านการจัดสอบด้วยรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ หลักสูตรกรรมการคุมสอบ และปี 2560 ถึงปี 2561 ใช้ PLC ทดแทน การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมินได้มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านทุ่งมะปราง โดยร่วมประชุมในหลักสูตรประถมศึกษา เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมพัฒนาด้านวิชาการของโรงเรียน โดยจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีการวิเคราะห์หลักสูตร ประเมินและปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องบริบท และนโยบายของโรงเรียน จัดทำแผนการเรียนรู้ที่มีองค์ประกอบครบถ้วน มีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ และนำผลมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สามารถเลือกออกแบบผลิตจัดหานำไปใช้ประเมินผล และพัฒนาสื่อนวัตกรรม โดยสอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ให้คำปรึกษาร่วมกัน ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ผู้ขอรับการประเมินจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อม เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน โดยผู้เรียนมีส่วนอย่างสร้างสรรค์ในการจัดห้องเรียน รักษาความสะอาดห้องเรียน สร้างบรรยากาศให้เหมาะสมต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนเรียนอย่างมีความสุข โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการรวบรวมข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนในชั้นเรียน รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ได้เยี่ยมบ้านพบปะพูดคุยกับผู้ปกครอง ดำเนินการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ เอาใจใส่ ส่งเสริมนักเรียนได้อย่างถูกต้องและเป็นระบบ ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ผู้ขอรับประเมิน มีการพัฒนาตนเองร่วมกิจกรรมวิชาชีพและทางวิชาการ มีการศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนาในวิชาชีพอยู่อย่างสม่ำเสมอ โดยเข้าร่วมการอบรม ประชุมสัมมนาทางวิชาการ การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ศึกษาเอกสารทางวิชาการ ศึกษาค้นคว้าสื่อ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนางาน ทำให้สามารถประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาทางวิชาการ และวิชาชีพ นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลา ความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทั้งงานที่รับผิดชอบประสบผลสำเร็จและภาคภูมิใจอย่างดี